เฮียปะพี่ว่าความคิดผมอะ
อะไรนะ
เก็บแก๊งที่มีสีดำอยู่ในชุด
มึงถามพี่อาเธอร์ดิ ถามพี่อาเธอร์กับไอดิวดิ
เออ
ว่าความคิดมึงเป็นไง
เออเอออ่ะผมจะเก็บผมจะเก็บตังค์แก๊งที่มีสีดำอยู่ในชุด
เออ
พี่ว่าไง
ไอดิวว่าไง
อ่าเวทตอบมาเลย
เจริญเจริญ
อ่ะพี่อาเธอร์อ่ะพี่อาเธอร์
สำหรับกูนะ ดูดีดูดี เฟี้ยวเฟี้ยว
ไม่เดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังคือ
มาทำไมเนี่ย
อ่ะเนี่ยคือพวกผมแค่เลิกเล่นแล้วที่นู่นอ่ะ คือเลิกแล้วไม่เข้าแล้ว ถ้า
นะ
ถ้าอยากรู้ว่าผู้คุยกันว่าไงบ้าง
เอ้ยไม่ไม่ส่งเสีย
ถ้าถ้ามันไม่ใช่เรื่องส่วนตัว
เฮ้ยคนละที่เลยแฟง
ผมพูดกันในไลฟ์แล้วมานั่งคุยกันในในในไลฟ์แล้ว
ตรงนี้แหละ
แต่ไม่ได้ไลฟ์ไง เรื่องบางเรื่องมันก็พูดไม่ได้
ตรงไหนสนามบินล่างเหรอ
เว้ยเขาบอกว่าเองเสียแปดสิบล้านได้แค่บวกสาม
ตรงเลเวลอ่ะตรงเลเวลเลี้ยวขวา
ไม่ถึง
ไม่ถึงเหรอ
ไม่ถึง
ห้าสิบล้านเหรอ
สักประมาณสามสิบผมมีปืนหนึ่งอยู่แล้วไง
เอาไปเป็นหนึ่งเอ้ยงั้นก็คุมมานะ
เนี่ยบ้านบ้านอยู่ในบ้าน
บวกสามมันยิงยางแตกเลยใช่ปะ
บ้านพักอ่ะขวาขวา
โอ้ย
ซ้าย
แฟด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 
สัตว์อ้อมเป็นรถทัวร์เลยเฮีย
จอดเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเลื้อน
เฮ้ยฮัลโหลเอ้ยแลกเงินมาหน่อยแลกเงินมาหน่อยมาเต็มเลย
ถึงนะถึงนะ
เฮ้ยมาเต็มเลยมาเต็มเลย
พี่พี่ยิงหน่อยพี่
เฮ้ยโดนโดนโดน
ยิงหน่อยยิงหน่อยยิงหน่อย
ยิงเฮียอะไรเออ
เติมหน่อยเติมหน่อย
พี่อาเธอร์บอกเลี้ยวเป็นรถทัวร์มันก็รถทัวร์เนี่ย
ตรงไหนวะพี่จะได้หักหน้าอีกแล้ว
หน้าประตูหน้าประตู
โอเคเอ้ยสกุลงีมาเว้ย
รู้สึกว่าออนดาฮูดเลยว่ะ
พูดอะไรพี่
ฮูดเดอะโบร
จ่องเดียวพี่
ไอเจมึงมีปืนยังเจ
ยัง
เอเวอร์ทำอะไรเนี่ยเอเวอร์มึงฟาร์มอยู่กับใครเนี่ย อยู่คนเดียวเหรอ
ใช่
มันเดี๋ยวถ้าถ้าเงินหมดอ่ะเราต้องไอ้นี่
อ่ะลองคิดสภาพพวกผมกลับไปเล่นตอนเนี้ย
ตีคนมา
ฟิลมันยังเหมือนเดิมไหมอ่ะ มันก็ไม่เหมือนเดิมแล้ว มันจะสนุกเหมือนเดิมไหมก็ไม่ อืม
หาซื้อไหม
เดี๋ยวไปรีดเน็ตก่อนขอรีดเน็ตก่อน
ใครจะขายอ่ะ
ต้องมี
รถเป็นไรวะ
ไม่กลับแดงก่อนกูไปรีดเน็ต
ไอเจเอาอีกแล้ว มันมีเน็ตอะไรอีกแล้วไปอีกแล้ว
ใช่ ผมอยู่ ผมไปกับแนวทางของเมืองไม่ได้ไง ผมก็แค่ออก
เปล่าเปล่า
ก็จบ
ใครใครรีเน็ต
ไอเจเจ
ทำไมอ่ะไอเจไปไหนไอเจ
มันแวบมันแวบ
ไม่ผมจะรีเน็ตมึงพี่
มันบอกมึงจะแวบอีกแล้วไอ้เหี้ยแฟงบอก
ใช่
บอกว่าถ้าภายในห้านาทีไม่เห็นนะเขาบอกมันมันบอกมันจะฟ้องลุง
ไปเรื่อยไอ้เหี้ยบ้า
พี่โจเดี๋ยวพี่โจพี่โจ
ผมสวัสดีครับ
ทำอะไรพี่
ตามครับผม
เฮ้ยเปลี่ยนไม้ใหม่เหรอพี่
นะ
เปลี่ยนไม้ใหม่เหรอพี่
ใช่เหรอไม่เป็นไรอ่ะ ปกตินะ
ไม้มันดูแบบกล่องกล่อง
โค
กล่องกล่องอ่ะพี่ไม้ดูกล่องกล่อง
สรุปไม่หรือกล้องเลยพี่
เฮ้ยเฮียแฟงนี่ล้อหลอกไป
อ๋อขอโทษ
เหลืออยู่สองร้อยอะ
แล้วไหนไหนค่า เค เอฟ ซี เนี่ยพี่
นายมึงก็ส่งมาดี
เออว่ะ
รอมอแปลว่าอะไรแปลว่ารู้มือครับเอ้ยใช่ใช่
ฮัลโหลฮัลโหลหายไหมครับหายปะ
แฟชั่นการ์ดเอาไปทำอะไร
หล่อครับหล่อหล่อหล่อ
โอเคครับ
โอ้ยเกินเกิน
สองสองสองใบนั้นแถม
ฮัลโหลฮัลโหลพี่เจ๊หงขอขอยืมมาผ่าได้ไหมครับ
มี
ได้ได้ได้แป๊บนึงนะ
ไม่มีแล้วครับพี่
เดี๋ยวนะ
ไม่มีแล้วอ๋ออยากได้ตัว
สวัสดิการเอาผ่านเราอยู่ที่ใครวะ
หมดแล้วครับ
โอเคครับ
เลยครับพี่ ไปฟาร์มครับ
ใครตาม
ฟาร์มอ่ะ
ต้องพี่ปื้อต้องลองถามพี่ชิโร่อะแกได้เอาจากพี่มอสยังอะเพราะล่าสุดตอนมันเป็นสล็อตมรสุมใช่ไหมพี่มอสแกรับมา
ได้มดได้ให้ใครไปไหม
แม่ตอนแรกพี่เห็นพี่ชิโร่เขาถามหาอยู่อะไม่รู้ว่าพี่มอสแกเอามาให้พี่ชิโร่หรือยังนะ
พี่โรมีอาผาปะใครเคยเห็นมันถืออะ
เมื่อเมื่อเมื่อกี้ใครใครใครที่บอกว่าอยากได้ตัวตีแล้วอะ
มอสไซค์ไม่เอารถไปให้เลย
เอาพี่โจ้พี่ไม่เล่นนั่นแล้วเหรอเนี่ย
อืม
ฮะ
เออไม่ได้เข้าไปเลย
มีบอกยิ้มหวาน
นี่พี่ยิ้มหวาน
เนี่ยแล้วลูกนี่ยังไง
พี่พี่ชายพี่พี่ก็เข้าวอลไว้ดิพี่ชาย
โจ้
พี่
จะได้คุยเล่นคนในวอลด้วยพี่
ของคืนได้ป่าวะ
ไปทวงหนี้ก่อนนะ
พี่กลับไปทวงหนี้ได้นะ
ของของของกูฟามือนะแล้วนู่นอ่ะ
เออพี่กลับไปทวงหนี้ดิ
น่าจะได้อยู่มั้งพี่พี่โจ
เย้ยยตี
พี่เวทผมไม่ขออะไรมากตอนเรือโลโอ้ยก็ผมเกี่ยวอะไรเนี่ยอันนั้นมันของไอ้พาร์ท story ของไอ้พาร์ท
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกูนี่กูนี่ปวดฟันยังลุกมานั่งพูดเลยพูดมากยังกว่าเดิมด้วยไอ้เหี้ยมามาบอกให้ลุกมาไอ้เหี้ยเป็นไข้ไม่ได้ไข้ไม่ได้นี่เว้ยไม่ได้อยู่ที่ใจเว้ย
เออเออเออวันนั้นพี่อาร์ติดคอไอแค่แค่แค่เสียงเหียบมันจะไปช่วยผมด่าเด็กในโรบอกอ่ะ
มา เออไอ้เหี้ยลุกมาเลย
พี่ด่าเด็กเลยบอกเลย
ไอ้เหี้ย
ด่าเสีย
ไอ้เหี้ยกว่าเราทำกันเกินไปหรอ
เป็นไป
เอ้ยใครมี
หาว่าด่าว่าเบียว
หารับเงินม่วงมาหน่อยก็ดีนะ ราคาถูกๆอ่ะใครรู้จัก
ให้ผมขอเปลี่ยนชุดแป๊บนึงนะ
มีใคร
มีเปลี่ยนทำไมเมื่อใส่ชุดนี้แหละหล่อแล้ว
ไม่เอาไม่เอา
หล่อแล้ว
ไม่เงินอันนี้เงินม่วง
หล่อแล้วชุดนี้แหละไอ้แพทเดี๋ยวมันเปลี่ยนเรา
รับเรทเท่าไหร่ห้าหรอ
พี่อาเธอร์พี่เจแว็บแล้วเนี่ยพี่เจแว็บแล้วพี่อาเธอร์
รู้แล้วรู้แล้วมันเป็นงี้แหละไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้ชาติหมา
ถ้างั้นไม่
ไอ้เบอร์วะไอ้เบอร์วะ
งั้นก็
เฮ้ยเสื้อยืดเลขอะไรอ่ะเสื้อยืดเลขอะไร
โอ้พี่เนิร์ดพี่เพิ่งมาเหรอพี่พี่เนิร์ด
คนแรก
แล้วมานานแล้วอยู่ในบอลแล้ว
โอ้เพื่อนโอ้โหเพื่อนมาช้านะ วันนี้เพื่อนเนิร์ดมาสายนะ
เช้าดูนี่เด็ ดู TikTok ยาวเลย
ดู TikTok
ไปไม่ว่าดีเป็นเช้าเลย
อะไรเพื่อน
อะไรอ่ะ
ไม่เอา ก็แม่มาลาย
มึงทักหาแม่แล้วเหรอไอ้ไอ้บาง
เออ
แล้ว
แล้วแม่ตอบอ่ะ
ไม่ตอบ
ไม่ตอบ ไอ้เหี้ย
เขาดึงเชิงใส่มึงเฉย
ไม่รู้ป่ะมันรู้ว่ามันทักหาแม่มันทำอะไรรู้ป่ะ
ขอเงิน
มันจะขอตังค์แล้วก็ไปเปลี่ยนเก้าเก้าห้าศูนย์
ไม่มึงรู้ไหมว่ามันทักไปอ่ะมันจะด่าเอาด้วยนะมึงรู้ป่ะ
ใช่เหรอ
ว่าจะเอออะไรนะมึงบอกว่าอะไรนะถ้าถ้าเขาตอบว่าอะไรนะ
ข้าเขาตอบว่ามึงทักกูมาทำไมอ่ะ
มึงจะด่าว่า
ไอ้ควาย
โอ้
ไม่ไม่ได้ด่าแม่ โอ้ยเขาไม่ทำอย่างนั้นหรอก
เหี้ยระบบไอ้เหี้ยมึงอยู่กับแม่แบบระบบเพื่อนนี่หว่า จ้าแฟง
เราอะไรอ่ะพี่ ก็ตอนแม่ผมแต่งแต่งตัวแบบไปร้านเราผมบอกว่าแต่งอย่างนี้เชอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเขาบอกอะไร
เรียกให้แม่หน่อยอะ
ไอ้เหี้ยสุดว่ะ
พี่เสื้อฮูดมันเลขอะไรนะ
ห้าห้าห้าอะไรวะ
ห้าหก
ห้าหก ไหนมึงส่งมายังนี่
ส่งแล้วพี่ในเฟซ
คริสต์มาสแล้ววะแต่งตัวต้อนรับคริสต์มาสหน่อยดีกว่าวะ
กสิกรเหรอ
ใช่ครับพี่ ก็ก็ ว่าแล้วชุดเนี้ยเท่สุดแล้วชุดสีชมพูเนี่ยอันเนี้ยผมตั้งใจทำ มันเท่ใช่ไหมพี่ไลออนเสื้อตัวเนี้ย
อ่ะกูโอนไปแล้วนะ
เท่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 
ผมครับหวานเจี๊ยบ
ไอ้เหี้ยที่เอาไปกินเหล้าใช่
ไม่ใช่ โอ้โหไม่กินหรอกว่า อุ้ยสัก ชุดใหญ่ชุดใหญ่ เค เอฟ ซี ชุดใหญ่ ขึ้นเลย
สวัสดีครับ
ที่อะไรนะสัตว์
เอ้ย เมื่อกี้ตีเฮียโอลิ ไปแปดติดสองเฮีย มันขึ้นเลทไหนวะ
เหี้ย
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฟิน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 
จัด
หล่อจริงๆสาวมาหาถึงแดน
ใครวะ
เดี๋ยวเธอดิ
พี่ออนแน่เลยอ่ะ
เอออ้อนเมื่อวานไอเนลมันพูดว่ามันมีสาวมาหาเองอะ
ใครอีกแล้วล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนนะเดี๋ยวโดนแบดพวกแบดบอยนะ
ไอเนลไอเนล
บ่อยไว้ออนสาวมาหาบ่อยวะ
ที่สาวมาหาอ้อนบอกว่าเขาบอกไออ้อนมันอะไรนะ
ไม่ธรรมดาเออเออ
ว่าจะมาจีบ
คนฝากบอกพี่ออนว่าอะไรสู้ๆนะคะ
เฮ้ย เดี๋ยวเจอ
เรื่องจริงอันนี้จริงไม่ได้ปั่นอันนี้ไม่ได้ปั่นจริงๆเพราะมันก็บอกพี่มาอีกทีนึง
เดี๋ยวเจอเสียบแล้วทิ้งหวานเจี๊ยบ
ขอ